อุ้ยมันคนละภาพเลยเว้ยปึ๊บเอ้าชิปเมื่อกี้ยังรับอยู่เลย
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโตแอดโพส
ใครอยากจะประสบความสำเร็จเร็ว เราก็เอาตัวรอดได้ การแข่งขันจริงที่ มีระยะเวลาในการเตรียมทีมน้อย คือ ฟุตบอลเนี่ยมันแบ่งเป็นสองหัวข้อหลักๆแล้วกัน ไม่ได้แบ่งเป็นไม่ต้องเอาเรื่องของ transition มาพูด แบ่งเป็น2หัวข้อหลักๆเกมรุกกับเกมรับ เราจะประสบความสำเร็จในการทำทีมระยะให้มันเร็วที่สุด ผมบอกได้เลยว่า เกมรุก มัน ทำให้ทีมประสบความสำเร็จในเรื่องของชัยชนะและก็แชมป์ได้ คุณมองภาพแบบนี้ถูกเพราะว่ามันต้องยิงประตูไงเกมรุกเกมรับคือมันอุดไง มันรับอย่างเดียวมีเสมอกับแพ้ เกมรุกกับเกมรับในยุคสมัยก่อนเป็นแบบนั้นครับแต่ในยุคสมัยนี้ เกมรับ มันมีความพิเศษมากขึ้นคือเราสามารถรับข้างบนก็ได้ รับตรงกลางก็ได้ หรือจะรับข้างล่างก็ได้ แบ่งแยกเป็น3ส่วนถ้าคุณต้องการ จะยิงประตูคู่ต่อสู้ คุณมาอยู่ข้างล่างอ่ะคุณรับแล้วโต้มันเหนื่อย แต่คุณต้องการที่จะยิงประตูคู่ต่อสู้คือรับข้างบนเลยบีบตัดได้ยิงโป้งนะนี่คุณดู อันนี้คือเราเล่นเกมรับไง ใช่ป่ะ เราเล่นเกมรับ เราไม่ได้เล่นเกมรุกนะแต่เราบุกเขา รับเชิงรุกครับเขาเรียกว่ารับเชิงรุก เซตบอลเหรอขึ้นไปบีบบนเลย นี่คือรับแดนบน เนี่ยรับ ก็ยังรับอยู่ไม่ได้ครอบครองบอลก็รับอยู่นี่ รับ ก็ยังรับอยู่นี่ แต่คุณดูนะถ้าเขาตัดถ้าสีแดงอ่ะ ตัดบอลได้ตรงเนี้ย อีกกี่เมตรจะถึงประตูเขา มันไม่ต้องใช้ความสามารถสูงในการ build up เกมซึ่งมันยาก ฝึกนานครับมันยากมาก และคุณดูเชฟในการป้องกันก่อน ผมสอนขนาดนี้แล้วเนี่ย คุณดูเชฟในการเล่นเกมรุกของคู่ต่อสู้สีขาวซึ่งขณะเล่นเกมรุกเขาจะ ยืนกระจายเต็มพื้นที่แต่สีแดงเนี่ยยืนตรงกลางกระจุก เนี่ย นี่ถัดมานี่ยังรับอยู่เลยนะ ยังไม่ได้ลุกเขาเลย เนี่ยยังรับเขาอยู่เลยยังไม่ลุกยังแย่งบอลไม่ได้เลยอ่ะคุณดูปึ้ง ระยะทางเริ่มเข้ามาใกล้ประตูเขาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะ เข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะ อันนี้โดนแกะได้นะอ่ะมายังต่อนะ เหมือนกันนะคนละช็อตนะ ตัดได้อ่ะคนละช็อตอ่ะดู เหมือนเดิมนะนี่คนละช็อตนะแต่วิธีการมันคล้ายๆกันเลยเนาะ อ่ะ ยังรับอยู่นะ ยังรับอยู่ เนี่ยยังรับอยู่นี่มันยังต่อเนื่องยังรับอยู่เลยแต่มันก็รับอยู่ข้างบนไง นี่เอาละเว้ย ยังรับอยู่เลย นี่ จุดเปลี่ยนอยู่ตรงนี้ พอตัดบอลได้ปุ๊บกลายเป็นรุกทันทีเลย เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนกลายเป็นรุกแล้วว่าใช่ไหม แล้วเราเริ่มต้นเกมรุกตรงไหนอ่ะคุณเห็นไหมอ่ะ อุ้ยมันคนละภาพเลยเว้ยปุ๊บเอ้าชิปเมื่อกี้ยังรับอยู่เลยตอนนี้มาอยู่ถ้าใครเห็นภาพนี้บอกโอ้ตอนนี้ทีมชาติไทยมันเล่นเกมรุกสวยว่ะไม่ใช่ครับเล่นเกมรับอยู่จังหวะ transition จากรับเป็นรุกแล้วก็ ตัดบอลได้หนึ่งส่งบอลได้สอง ยิงแล้ว วิธีการแบบนี้มันสามารถนำมาใช้ได้แบบรวดเร็ว แล้วก็ทำไมครับสามารถ เอาชนะทีมที่เหนือกว่าได้ ผมใช้คำนี้แล้วกันสามารถเอาชนะทีมที่เหนือกว่าได้ แต่ ยังไงครับ มันไม่ได้ทำง่ายๆนะแบบนี้มันไม่ได้ทำง่ายๆ เฮ้ยเดี๋ยวกลับไปทำบ้างดีกว่า โค้ชธงอธิบายแบบนี้เข้าใจแล้วรับแม่งข้างบนนี่แหละ นะรับแม่งข้างบนนี่แหละ แล้วก็ตัดได้ได้ยิงประตูเดี๋ยวกลับไปให้เด็กแม่งไล่ดีกว่า ไม่ได้นะ ถ้าคุณไม่มีองค์ความรู้พอไม่เข้าใจพอเนี่ย คุณทำไม่ได้นะ คุณไม่มีปรัชญาแนวทางการทำทีมรายละเอียดจริงๆคุณทำแบบนี้ไม่ได้ คุณทำแบบนี้ได้คุณต้องมีรายละเอียด มีโค้ชอยู่ไม่กี่คนหรอกที่ทำแบบนี้ได้ ผมฟันธง มีโค้ชอยู่ไม่กี่คนที่ทำแบบนี้ได้ ไม่ใช่ว่าอยากจะเลียนแบบก็เอาเลยนะปังปังไม่ได้นะไม่ใช่ว่าหลูน้ำตาวิ่ง และไอ้ที่เขาบอกว่า วิ่งพร้อมกันวิ่งพร้อมกันทำยังไงโค้ชวิ่งพร้อมกันดิเข้าพร้อมกันเข้าพร้อมกันเข้าพร้อมกันยังไงอะ เข้าพร้อมกันโดนแทงไส้ไหลทุกคนพร้อมกันเหรอไม่ใช่นะ มันไม่ใช่นะไอ้เรื่องแบบนี้มันต้องมีรายละเอียด รู้ โค้ชชิ่งเก่งๆทำได้จริงๆแบบนี้ถึงจะออกมาได้ ชมครับต้องชมนะครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารต่อมลูกหมากโตแอดโพส